นิยายเรื่อง มลทิน ลวงรัก ตอนที่หนึ่ง คนเคยสำคัญ ก้อนเมฆสีครึ้มๆเคลื่อนตัวมาอย่างช้าๆคล้ายเป็นสัญญาณบอกว่าอีกไม่นานฝนก็คงจะตกแล้ว หลายๆคนไม่ชอบสายฝนแต่เธอนั้นกลับรู้สึกดีที่ได้เห็นมันเพราะเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนให้หวนนึกถึงเรื่องราวในอดีต ซึ่งนับเป็นความทรงจำดีๆสำหรับดิษยา ทำไมถึงมาเล่นในที่ลึกๆแบบนี้ ถ้าพี่มาช้ากว่านี้จะทำยังไง ฝนใกล้จะตกแล้วด้วย เอิงแค่เดินเข้ามาเล่นนะคะ สงสัยเดินเล่นเพลินไปหน่อยกำลังจะกลับพอดี พี่บอกให้น้องเอิงรอพี่ก่อน คราวหน้าห้ามวิ่งมาคนเดียวแบบนี้อีกนะครับ จับมือพี่ไว้เดี๋ยวหลงทางอีกจะมืดแล้ว ฝนตกแล้วค่ะพี่อาจมันหยดใส่แก้มของเอิง งั้นรีบวิ่งไม่งั้นเราสองคนเปียกเหมือนลูกหมาแน่ๆชายหนุ่มกระชับฝ่ามือเล็กๆออกแรงดึงให้น้องวิ่งตามซึ่งดิษยาไม่เกี่ยงงอนรีบเร่งฝีเท้าตามพี่ชาย โอ๊ยแต่เหมือนอัครวินจะรีบเกินไป ด้วยความเป็นห่วงน้องกลัวว่าจะโดนฝนและเป็นหวัดเข้าถึงได้ลืมความยาวของช่วงขาสำหรับเขาและเธอว่ามันช่างต่างกันมากเหลือเกิน สุดท้ายน้องถึงได้สะดุดล้มจนทำให้คนเป็นพี่รู้สึกผิด เป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ถามด้วยความเป็นห่วงสีหน้าดูเคร่งเครียดเมื่อตัวเองนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้ดิษยาล้มจนน้ำตาเอ่อคลอในขณะนี้ ถึงกระนั้นน้องก็ยังคงฝืนยิ้มแล้วส่ายหน้าเบาๆ ไม่เป็นอะไรค่ะ คำว่าไม่เป็นอะไรของดิษยามันคือคำโกหก เมื่อเธอนั้นพยายามลุกขึ้นแต่กลับประคองตัวเองไม่ได้ เนื่องจากข้อเท้าแพลงจนเจ็บน้ำตาเล็ด จะทิ้งน้ำหนักลงไปได้อย่างไร พี่ขอโทษน้องเอิงกอดคอพี่เอาไว้ ให้เอิงขี่หลังเหรอคะ นานแค่ไหนแล้วนะที่ไม่ได้เล่นขี่คอกับอัครวิน เหมือนเมื่อก่อนไงครับถึงตอนนี้จะโตแล้วแต่พี่คิดว่าเราคงตัวไม่หนักเท่าไหร่นัก ดิษยาไม่ปฏิเสธรีบทำตามคำที่ชายหนุ่มบอก อัครวินแบกเธอแล้วเดินไปเรื่อยๆโดยพยายามเร่งฝีเท้าแต่ก็ไม่ถึงกับเร็วมาก ไม่รู้เพราะว่าเดินเร็วกว่านี้ไม่ได้หรือเป็นเพราะกลัวจะสะดุดหินก้อนนั้นแล้วพากันล้มลงไป แต่ที่รู้ๆตอนนี้สายฝนกำลังโปรยปลายลงมา ในขณะที่ดิษยาแนบหน้าลงกับไหล่แกร่งของชายหนุ่มเอาไว้ ถ้าเอิงล้มแบบนี้อีกพี่อาจจะยอมแบกเอิงอีกหรือเปล่าคะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ พี่ยอมแบกเอิงทั้งชีวิตเลยก็ได้ ตอนนั้นดิษยาไม่รู้ว่าสีหน้าคนพูดเป็นอย่างไร แต่เธอยิ้มกว้างไม่ได้ยินมัน สัญญานะคะ สัญญาครับ หนังสือเล่มบางๆขอลงศีรษะเพื่อนรักอย่างไม่แรงนักจนดิษยาสะดุ้งตื่นจากภวังค์มองวนิดาที่กำลังยืนเท้าเอวจ้องหน้ากันอยู่ก่อนแล้ว เสมอไปถึงไหนยะยายคุณหนูช่วยกันเก็บของสิฝนจะตกอยู่แล้วเนี่ย คุยกันอยู่สักพักนางเงียบและเอาแต่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เรียกก็ไม่ได้ยินเหมือนคนกำลังคิดอะไรอยู่คนเดียว ฉันว่าแกเลิกคิดถึงเรื่องนั้นเถอะนะ ดิษยาถอนหายใจเฮือกใหญ่เมื่อเพื่อนพูดจี้จุดใส่กัน เอาจริงๆเธอจะเลือกฝึกงานที่บริษัทครอบครัวก็ได้ แต่ไม่อยากโดนมองแรงหาว่าใช้เส้นอีก อีกอย่างคนที่นั่นก็ไม่มีใครกล้าใช้งานเธออีก ไม่อยากโดนญาติๆกล่าวหาว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฟออยากพิสูจน์ตัวเองให้ใครหลายๆคนเห็นว่าเธอมีศักยภาพที่ดีพอที่จะช่วยเหลือบิดาและพี่ชายสานต่อบริษัทด้วยตัวเอง แกจะไม่ไปฝึกงานกับฉันจริงๆเหรอนิว แกจะทิ้งฉันจริงๆนะเหรอ บ่นพลางเก็บของใส่กระเป๋าไปด้วย พอเก็บเสร็จก็ถูกเพื่อนคว้ามือแล้วลากเดินเข้าไปนั่งที่โต๊ะตัวยาวใต้ตึกคณะ เนื่องจากฝนเริ่มตกหนักมากกว่าเดิม ก็อยากอยู่นะแต่ป๊าไม่ยอมว่าแก หรือแกจะมาฝึกกับฉันดีล่ะ ไม่เอาว่ะคืนไปฝึกกับคุณอาจเดี๋ยวก็ได้ทะเลาะกับยายก้าวหรอก มันห่วงพี่ชายตัวเองจะตายไป ยิ่งพูดถึงกรการก็ยิ่งทำให้ดิษยาหงุดหงิด ผู้หญิงคนนั้นเป็นน้องสาวบุญธรรมของอัครวิน ตั้งแต่กรการเข้ามาในชีวิตเหมือนความสัมพันธ์ของเธอและชายหนุ่มนั้นจะถูกกันออกจากกัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ที่ทำให้เขาห่างหายไปจากชีวิตของเธอ กลับมาเจอกันอีกครั้งสายตาและท่าทางการกระทำก็เปลี่ยนไป ไม่เหมือนพี่อัดของเธอคนเดิม สิ่งที่เธอรู้และพอจะเดาได้อย่างหนึ่งก็คือ ก่อนระการนั้นกำลังหลงรักพี่ชายต่างสายเลือดของตัวเอง ใหญ่นั่นกีดกันไม่ยอมให้เธอเจอกับอัครวินแต่สาเหตุที่ทำให้เขามองเธอแปลกไป ก็คงจะมาจากคำเป่าหูของผู้หญิงคนนั้น แต่มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ เชื่อว่าคนอย่างอัครวินคงจะไม่เชื่อลมปากน้องสาวต่างสายเลือด เพราะเธอกับเขานั้นรู้จักกันมานาน นานมากก่อนที่ตัวมารอย่างกรการจะเข้ามาแทรกแซงเสียอีก ฉันไม่สนใจหรอกนะ เพราะพี่อาจเป็นเจ้าของบริษัทไม่ใช่ยายก้าว อีกอย่างเรื่องนี้เธอก็เคยเกริ่นกับบิดาเอาไว้แล้วว่า ให้ท่านไปช่วยพูดกับมารดาของอัครวิน ซึ่งท่านเองก็รับปากทำไมถึงได้เป็นคนคิดเองเออเองแบบนี้กันล่ะ เกิดถูกพี่อาจปฏิเสธขึ้นมาจะทำหน้ายังไงเหรอ บุคคลที่สามเดินเข้ามาร่วมวงสนทนา เมื่อครู่เธอกำลังจะเดินผ่านไปอยู่แล้วเพราะไม่อยากเสวนากับคนอย่างดิษยาก่อนละการกระชับกระเป๋าสะพายของตัวเองในอ้อมอกมีหนังสือเรียนอยู่2 เล่มภายนอกหลายๆคนอาจจะมองว่าหญิงสาวเป็นคนเรียบร้อยอ่อนหวาน แต่ใครจะรู้ว่าแท้จริงแล้วมันมีอะไรซุกซ่อนอยู่เต็มไปหมด ก็ไม่ทำหน้ายังไง ก็จะยิ้มสู้อยู่แบบนี้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกกับการต่อปากต่อคำระหว่างเธอกับกรการ มันทำให้ดิษยารู้ว่าหากอ่อนข้อให้เมื่อไหร่ มันจะยิ่งเข้าตามแผนมากเท่านั้น เล่นตามเกมไปให้กรการประสาทเสียเล่นๆไปก่อนดีกว่า หน้าเธอก็ทนดีนะเอิงถ้าเป็นฉันคงจะไม่สู้เพราะรู้ตัวว่าถึงสู้ยังไงก็แพ้ วนิดาเดือดแทนเพื่อนจะโต้กลับแต่โดนดิษยาห้ามเอาไว้ก่อน เกลียดนักไอ้รอยยิ้มหวานๆนั่นแต่วาจาเหยียดคนอื่นแบบนี้น่ะ ถ้าฉันแพ้ ดิษยาจ้องหน้าอีกฝ่ายแล้วหัวเราะเบาๆเธอก็คงจะแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเหมือนกัน รู้ทั้งรู้ว่าจริงๆแล้วพี่อาจเขารักใคร ใช่ว่าพูดไปแล้วจะไม่เจ็บตรงกันข้ามต่างหากเลยล่ะ เป็นความจริงที่อัครวินมีคนที่แอบรักอยู่แล้ว ใครๆก็คงจะมองออกว่าชายหนุ่มคิดกับปารวีมากกว่าคำว่าเพื่อน แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ถึงทำให้เธอรู้สึกกับเพื่อนสาวของเขาแปลกๆมันติดอยู่ในใจ ไม่ว่าจะนึกยังไงก็นึกไม่ออกสักที วนิดาสะกิดเพื่อนอีกครั้งเมื่อเห็นคนที่กำลังพูดถึงเดินเข้ามา แถมยังมาพร้อมกับใครอีกคนที่ชวนให้เพื่อนรักปวดหัวใจเล่นๆ แต่เหมือนดิษยาจะไม่รู้ตัวปัดมือเธอออกและพูดกับกรการต่อไป ทำตัวเป็นน้องสาวที่ดีแต่จริงๆแล้วก็หวังจะง่าพี่ชายผู้มีพระคุณของตัวเอง สำนึกตัวเองไว้บ้างนะก้าวที่เธอยังเสนอหน้าได้ทุกวันนี้ก็เพราะครอบครัวของพี่อาจเขารับเธอมาเลี้ยงหรอกนะ ฉันขอโทษถ้าเผลอพูดอะไรออกไปที่ทำให้เธอไม่พอใจ แต่ก็ไม่เห็นต้องหยิบเรื่องนี้มาล้อกันเลย ดิษยานิ้วหน้ารู้ว่าตัวเองก้าวผิดเมื่อเห็นสีหน้าของฝ่ายตรงข้าม เธอรีบหันหลังไปมอง แล้วก็พบว่าอัครวินนั้น มายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แถมข้างกายของเขานั้นยังมีปารวีที่ส่งยิ้มมาให้เธออีกด้วย ไม่แปลกใจที่ได้ยินความคิดแบบนี้มาจากปากของคนอย่างเธอ ดิษยาหน้าชาไปทั้งแถบเมื่อชายหนุ่มบอกเสียงเรียบ แววตาตำหนิที่เขาส่งมาให้เธอนั้น มันทำให้เธออดน้อยใจไม่ได้ พี่อาจ มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาต่อว่าเธอแบบนี้ ตั้งแต่กรการก้าวเข้ามาในชีวิต อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปทุกอย่าง จากผู้ชายที่เคยใจดีกลับแปลเปลี่ยนเป็นคนใจร้าย ยอมรับเลยว่าเธออาจจะเอาแต่ใจ แต่นั่นก็เพราะอัครวินเลือกที่จะไม่สนใจกันเหมือนเมื่อก่อน เวลาที่มีหันไปทุ่มให้กับปารวี ผู้หญิงที่กำลังส่งยิ้มมาให้กัน ส่วนอีกคนก็คือกรการ น้องสาวบุญธรรมที่คิดกับอัครวินมากเกินกว่าคำว่าพี่ชาย ตอนที่สองคนนี้ยังไม่แทรกแซงเข้ามา เธอเป็นที่หนึ่งมาโดยตลอด แต่ตอนนี้เธอไม่รู้ว่าตัวเองเป็นที่เท่าไหร่แล้ว กลับได้แล้วก้าวค่ะพี่อาจ ก่อนระการรับคำเสียงแผ่วเบา รีบก้มหน้าเมื่อโดนในตาคมเข้มจ้องมองมา พี่อาจคะ มีเรื่องอยากจะ ฉันไม่ว่าง คำตอบนั้นลั่นออกมาแล้วเชื่อว่าเขายังไม่ทันคิดหรือไต่ตองเลยด้วยซ้ำ ดิษยาได้แต่มองหน้าชายหนุ่มอย่างตัดพ้อและน้อยใจสุดฤทธิ์ จนกระทั่งปลาและวีทนไม่ไหวจำเป็นต้องตำหนิเพื่อนเบาๆอาจทำไมพูดแบบนั้นล่ะ คนที่ไม่เคยสนใจความรู้สึกของคนอื่นไม่จำเป็นต้องมารักษาน้ำใจ คำพูดนั้นพุ่งแทงหัวใจคนฟังที่ยืนหันหลังให้กันอย่างจัง เดี๋ยวสิอาจทำไมเป็นคนแบบนี้กันเนี่ย ปารวีหน้าเสียเมื่อคารวินเดินไปโดยไม่รอใคร ขอโทษนะคะคุณเอิง เธอก้มศีรษะให้ดิษยาเล็กน้อยแม้ว่าหญิงสาวจะอายุน้อยกว่ามากแต่อย่างไรเสียก็เป็นน้องสาวของเจ้านาย ก่อนระการปิดปากหัวเราะไหวไหลจนหน้าหมันไส้เหลือเกินซึ่งมันทำให้วานิดาอดทนไม่ได้ ดีที่อีกฝ่ายเร่งฝีเท้าตามติดสองคนนั้นไปไม่ห่าง ปล่อยให้ดิษยานิ่งงันที่เดิม เอิงฉันว่าแกเปลี่ยนใจยังทันนะ ตบบ่าเพื่อนรักเห็นใจไม่น้อยที่โดนต่อว่าอย่างรุนแรง ถ้อยคำพวกนั้นยังไม่เท่ากับสายตาที่อัครวินใช้มอง ขนาดเธอไม่ได้รู้สึกรักใคร่ผู้ชายคนนั้น มองทีอย่างหน้าชาไปทั้งแถบ แล้วดิษยาเราจะรู้สึกอย่างไรกัน อีกนิดเดียวนิวไหนๆก็เจ็บขนาดนี้แล้ว ลองอีกสักตั้งมันคงไม่เจ็บไปมากกว่านี้แล้วล่ะ จนถึงตอนนั้นถ้าเธอยังทำให้อัครวินกลับมาเป็นพี่อัดคนเดิมไม่ได้ เธอจะยอมปล่อยเขาไป สัญญากับฉันได้ไหม ความเศร้าในดวงตาของเพื่อนทำให้วานิดารู้สึกหดหู่ไม่น้อย ถ้าทุกอย่างมันไม่ดีขึ้นแกจะต้องหยุดนะเอิงหยุดเอาหัวใจของตัวเองไปผูกไว้กับคนแบบนั้น ได้สิสัญญา หากวันนั้นเกิดขึ้นจริงเธอคงไม่ต่างจากคนที่มีเพียงร่างกายแต่ไร้หัวใจ คฤหาสน์หรูตั้งอยู่แถบชานเมืองบนเนื้อที่100 กว่าไร่สถานที่ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นยามที่ก้าวขาเข้ามา น่าเสียใจ ที่คนเป็นภรรยาด่วนจากไปเสียก่อนแต่อย่างน้อยชีวิตของภานุพงศ์ยังมีความหมายเมื่อหญิงสาวที่รักมอบของขวัญล้ำค่าอย่างลูกชายและลูกสาวทิ้งให้เขาคอยดูแล แต่ทว่าตอนนี้ดูเหมือนดวงใจของคนสุดท้องจะมีเรื่องให้ต้องขบคิดถึงได้ดูเสื่องซึมผิดปกติ หนูจะไม่ฝึกงานที่บริษัทของเราจริงๆเหรอเอิง ทำไมต้องไปฝึกที่อื่นด้วย เห็นดิษยาเงียบไปแบบนั้นคนเป็นพ่อเองก็รู้สึกไม่สบายใจ นั่นสิเยเอิงฝึกบริษัทเรานี่แหละ ไม่มีใครเขาพูดอะไรหรอกนะ ยังไงจบมาเราก็ต้องเข้ามาช่วยพี่ทำงาน โดยละก่อนพูดขึ้นมาบ้างเมื่อเห็นบิดาส่งสายตามาให้ ว่าก็ว่าเธอ ดิษยาเป็นผู้หญิงคนเดียวของบ้านไม่ต่างจากแก้วตาดวงใจของเขาและคนเป็นพ่อ หนูอยากลองไปหาประสบการณ์ข้างนอกบ้านนะคะ ตั้งแต่เกิดมาแทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลยสักนิด แล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นมาดูถูกว่าคุณพ่อกับพี่ดนมีลูกมีน้องสาวที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ ให้หนูไปฝึกที่อื่นเถอะนะคะ อย่างน้อยๆหนูก็จะได้มีความภาคภูมิใจในตัวเอง มันเป็นทางเดียวที่จะเข้าใกล้อัครวินได้ แอบสืบมาจนรู้ว่าเขาลงทุนสร้างรีสอร์ทขนาดใหญ่ที่ต่างจังหวัด และกำลังจะลงไปดูแลด้วยตัวเอง อีกอย่างก่อนละการคงจะได้ฝึกงานบริษัทของคุณอาพิทักษ์ เท่ากับว่าตัดเส้นหนามไปในตัว แล้วหนูมองที่ไหนไว้แล้ว หนูอยากไปฝึกกับพี่อาจนะคะ ดิษยาตอบเอียงอายโดยไม่สามารถปิดบังและไม่อาจเล็ดลอดสายตาคนเป็นพ่อและเป็นพี่ชายไปได้ ทั้งสองรู้ดีว่าสาวน้อยคิดอย่างไรกับฝ่ายนั้น เมื่อก่อนตัวติดกันอย่างกับอะไร แต่พอโตมาต่างคนต่างมีหน้าที่ก็เลยทำให้ห่างๆกันไปบ้าง เจ้าอาจนะเหรอ ก็พอได้นะ พ่อเองก็ไม่ไว้ใจใครเท่าไหร่นัก ดิษยาระบายยิ้มตรงเข้ากอดแขนบิดาและซบหน้าลงออดอ้อนตามประสาลูกสาวคนเล็ก ภานุพงศ์หัวเราะชอบใจ ฝ่ามือใหญ่ที่เริ่มเหี่ยวย่นตามกาลเวลา ลูบศีรษะลูกสาวด้วยความรัก แสดงว่ายังไม่ได้บอกพี่เขาน่ะสิ ท่านเปรยขึ้นเหมือนรู้ทัน ในขณะที่ดลกรสายหน้ายิ้มยิ้ม คุณพ่อไปคุยกับคุณอาให้หนูหน่อยได้หรือเปล่าคะ พักนี้พี่อาจชอบดุหนูนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพ่อจัดการให้ก็แล้วกัน หนูเตรียมตัวจัดกระเป๋ารอได้เลยนะไปฝึกที่นั่นก็ดีเหมือนกันนะจะได้เรียนรู้งานกับเจ้าอาจไปพลางๆพี่เขาน่าคงจะสอนงานเราได้เป็นอย่างดีไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนด้วย หนูรักคุณพ่อที่สุดเลยค่ะ ยืดตัวหอมแก้มสากแล้วกอดท่านเอาไว้ ใบหน้างามระบายยิ้มด้วยความยินดี หากอัครวินรู้เรื่อง แน่นอนว่าเขานั้นอาจจะโกรธเธอแน่ๆ แต่เรื่องนั้นจะพยายามไม่ใส่ใจ เพราะหากไม่ทำแบบนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างเขาและเธอ คงจะห่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ ในตาคมเข้มหลับลง เอนตัวไปด้านหลัง พิงพนักเก้าอี้อย่างหมดแรง จากที่ตั้งใจจะเคลียร์งานให้เสร็จจะได้ลงไปคุมรีสอร์ทใหม่ ที่เพิ่งจะเปิดได้สักเดือน ถือว่าเป็นการชาร์จพลังงานให้กับตัวเองไปด้วย แต่สุดท้ายทุกอย่างกำลังจะพังลง เมื่อมารดาพูดเรื่องหนึ่งขึ้นมา ซึ่งทำให้อัครวินเก็บความไม่พอใจเอาไว้ภายใต้ใบหน้าราบเรียบ คิดอยู่แล้วว่ามันจะต้องมีวันนี้ ตาอาจ แม่มีเรื่องจะคุยด้วย ครับแม่ แม่อยากให้น้องเอิงไปฝึกงานกับอาจ รู้ใช่ไหมว่ายังไง สองครอบครัวก็ต้องเกี่ยวดองกัน และอาจเองก็เคยรับปากกับแม่เอาไว้ก่อนแล้ว เราไม่ได้เดือดร้อนนี่ครับ ผมว่าเรื่องพวกนั้นเราควรยกเลิก เดี๋ยวผมจะลองหาโอกาสไปคุยกับคุณลุงเอง แม่คิดว่าลูกรู้จักแม่ดีที่สุดนะอาจ คุณภานุพงศ์มีบุญคุณกับครอบครัวของเรามาก อีกอย่างน้องเอิงก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล ยังไงแม่ก็ฝากอาจดูแลน้องด้วยนะ แม่รักน้องเอิงเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง อาจเข้าใจแม่ใช่ไหมลูก ครับ การที่มารดาเปิดปากพูดกับเขาแบบนี้ มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกเสียจากดิษยานำเรื่องพวกนี้ไปบอกพ่อของตัวเอง แล้วคุณลุงภานุพงศ์ถึงเอ่ยปากบอกกับครอบครัวของเขาอีกที คำก็บุญคุณ สองคำก็บุญคุณ ไม่เถียงเพราะมันเป็นเรื่องจริง และเขาก็เคารพท่านไม่ต่างจากบิดา แต่กับผู้หญิงคนนั้นมันไม่ใช่ อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ เธอมักจะยกเรื่องพวกนี้ขึ้นมาต่อรองเสมอ และครั้งนี้ก็เช่นกัน เขาให้ความสัมพันธ์แค่น้องสาว หาใช่คนรัก อย่างที่ผู้หลักผู้ใหญ่อยากจับคู่ หนำซ้ำ เจ้าตัวยังยินยอมพร้อมใจ อย่างไม่คัดค้านเลยสักคำ แต่ไม่มีใครถามความต้องการของเขาเลยสักคน อย่ามัวแต่หน้าบึ้ง ตั้งใจทำงานนะคะ ข้อความสั้นๆจากใครบางคนทำให้อารมณ์ขุ่นมัว เปลี่ยนเป็นชื่นใจได้ไม่ยาก ปารวีนั้นเป็นผู้หญิงที่อยู่ด้วยแล้วไม่น่าเบื่อ เธอน่ารักแล้วก็เด็ดเดี่ยวอยู่ในตัว บางครั้งก็ดูลึกลับจนเดาใจไม่ถูกเหมือนกัน ข้อนี้นี่แหละที่ทำให้อัครวินสับสน จนไม่กล้าถามหญิงสาวว่าคิดอย่างไรกับตัวของเขา เพราะตัวของเขานั้นก็ชัดเจนมาตลอด รอแค่คำตอบของเธอก็เท่านั้น เย็นนี้ว่างหรือเปล่า ขี้เกียจมานั่งพิมพ์ ตัดสินใจโทรออกไป เพราะอยากได้ยินเสียงหวานๆมากกว่า อะไรกันไม่ทำงานหรือไง ปารวีเอ็ดตามสายจนทำให้คนที่กำลังนั่งควงปากกาถึงกับหลุดยิ้มออกมา ใจอยากจะให้ปารวีมาทำงานกับเขาให้เป็นเลขาส่วนตัวเลยก็ยังได้ แต่ก็อย่างที่คิดเอาไว้ เธอปฏิเสธแล้วก็ยืนกรานเสียงแข็ง เดี๋ยวไปรับนะปาน หาอะไรอร่อยๆกินกันยังไม่แน่ใจเลยอาจแต่ก็คงจะได้แหละ อาจไปรอที่ร้านเลยก็ได้แล้วค่อยบอกป่านอีกทีไม่อยากให้วนรถไปมานะ ปารวีก็เป็นแบบนี้ตลอดเกรงใจกันตลอดเวลา ทางที่เขาพูดไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ว่าสำหรับเธอแล้วต่อให้ขับรถหลายชั่วโมงเพื่อไปรับเขาเองก็ยอม 5:30รอชั้นล่างถ้าช้าเกิน10 นาทีจะขึ้นไปตาม อย่านะ เสียงหวานแวดเข้ามาจนทำให้อัครวินหัวเราะพอรู้ว่าหญิงสาวไม่ชอบให้เขาทำตัวแบบนั้นไม่ชอบทำอะไรที่เป็นจุดสนใจ จริงๆก็ขู่ไปอย่างนั้นเพราะไม่อยากโดนงอน ปารวีงอนทีแล้วเขาเองก็รู้สึกร้อนๆหนาวๆ ตกลงตามนี้ก็แล้วกัน ได้ยินเสียงบ่นตามมาอีกละลอกแต่ก็ชิงตัดสายไปเสียก่อน อัครวินดึงลิ้นชักออกมาคว้ารูปใบเล็กที่อาจใส่กรอบเป็นอย่างดี มันเป็นรูปคู่ระหว่างเขาและปารวีเมื่อสมัยตอนที่เรียนด้วยกัน ด้วยฐานะที่แตกต่างทำให้หญิงสาวค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวเองเวลาที่ไปไหนกับเขาสองคนจนถึงตอนนี้ต่างคนต่างมีภาระต้องทำงานแต่หัวใจของเขาก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม และหัวใจของเธอเล่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ประตูห้องทำงานถูกเคาะ คงจะเป็นใครไม่ได้ คนที่สำคัญต่อเขา ไม่อย่างนั้นคุณเรนูก็คงจะโทรรายงานแล้ว และเมื่อประตูเปิดเข้ามาก็ทำให้ชายหนุ่มนั้นระบายยิ้ม แม่เห็นว่าจะเที่ยงแล้ว เลยมาชวนอัดไปทานข้าว พัชรีทิ้งตัวนั่งลงบนเก้าอี้ตัวนุ่มตรงข้ามกับลูกชายของตัวเอง ความฝันของคนเป็นแม่อย่างเธอก็คือ อยากเห็นลูกมีครอบครัวเป็นตัวเป็นตนอยากอุ้มหลานยิ่งกว่าสิ่งใด และหากผู้หญิงที่จะก้าวมาเป็นสะใภ้นั้นเป็นคนที่เธอรักและเอ็นดูราวกับลูกคนหนึ่งก็คงจะดีไม่น้อย ด้วยความยินดีเลยครับคุณพัชรี เจ้าของร่างสูง184 เซนติเมตรลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วเดินอ้อมไปถือกระเป๋าให้กับมารดาของตัวเอง จำได้ว่าเป็นแบรนด์เดียวกับที่เขาเคยซื้อให้ปารวีแต่เป็นคนละรุ่นกันก็เท่านั้น และยังจำได้อีกว่าหญิงสาวนั้นโกรธมากไม่ยอมคุยด้วยอาทิตย์กว่าๆ เหตุเพราะเขาบังคับให้เธอรับของขวัญราคาแพง หากไม่ยอมรับเขาจะนำมันไปทิ้ง ภัตตาคารที่พัชรีจองไว้สร้างความหนักใจให้แก่อัครวินเพราะมันเป็นหนึ่งในธุรกิจของภานุพงศ์ อารมณ์คุกรุ่นในใจ เริ่มที่จะประทุขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย ยิ่งเห็นใบหน้ายิ้มแย้มของท่าน มันก็ยิ่งทำให้เขามั่นใจว่า ธุระที่ท่านยอมออกจากบ้านมามันคืออะไร ทำตัวดีๆล่ะ แม่นัดน้องเอิงเอาไว้ แม่ควรจะถามความสมัครใจของผมบ้างนะครับ ไม่อยากทะเลาะกับท่าน เขารู้ว่าไม่มีแม่ที่ไหนไม่รักลูก และบุคคลตรงหน้าก็เป็นคนที่ประเสริฐที่สุด แต่เรื่องนี้ใช่ว่าจะมัดมือชกกันได้ง่ายๆ มันหมดยุคที่จะคลุมถุงชนไปนานแล้ว เท่าที่จำได้ แม่เคยถามอาจไปแล้ว และอาจก็ตอบตกลงไปด้วย ลูกผู้ชายไม่ควรคืนคำ อัครวินจนปัญญาที่จะหาข้อโต้เถียง เขาแทบจะจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่าตกลงตอนไหนกัน ผมไม่ได้รักดิษยา ห้ามพูดแบบนี้นะอาจ พูดเหมือนน้องเป็นคนห่างไกล น้องมีชื่อเล่น ห้ามเรียกชื่อจริง พัชรีไม่รู้ว่าทำไมลูกชายของเธอนั้นถึงได้เปลี่ยนไป ละเลยความใส่ใจต่อดิษยาอย่างที่เคยเป็น ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เด็กดีอย่างที่แม่เห็นหรอกนะครับ เยก้าวของเราก็ยังเจ็บตัวอยู่บ่อยๆ แม่รู้จักน้องเอิงกับเยก้าวดี แม่รู้ว่าสองคนนี้เป็นอย่างไร ข้อนี้ทำให้เธอหนักใจไม่น้อย แต่ก็รักทั้งสองไม่แพ้กัน เยก้าวก็แค่ห่วงพี่ชาย ส่วนน้องเอิงก็ห่วงเหมือนกัน ช่างเถอะครับ ผมไม่อยากพูดแล้ว ไม่พูดดีแล้วอาจ ลงจากรถเถอะ นี่จนจะได้เวลาที่นัดพอดี พนักงานกุลีกูจอเข้ามารับใช้ เมื่อเห็นแขกคนสำคัญ เดินนำไปยังห้องอาหารส่วนตัว เมื่อไปถึง กลับพบว่าดิษยากับคุณลุงพานุพงศ์นั่งรออยู่ก่อนแล้ว เลี่ยงไม่ได้ที่จะเดินไปนั่งตรงข้ามกับคนที่ไม่อยากเจอมากที่สุด สวัสดีค่ะคุณอา สวัสดีค่ะพี่อาจ ดิษยายิ้มกว้าง ดวงตาเป็นประกายเมื่อเห็นอัครวิน เธอไม่คิดว่าเขาจะมาด้วย นึกว่าคุณอาพัชรีจะมาเพียงคนเดียว พอดีอาเห็นว่ามันตรงกับมื้อกลางวันพอดีน่าก็เลยชวนพี่เขามาด้วย เลยไม่ได้บอกน้องเอิงก่อน แล้วนี่พี่พาดมานานหรือยังคะ น้องต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่มาช้า ทางที่เป็นคนนั้นเองแท้ๆ มาเมื่อกี้นี้เองนะครับ ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าวันนี้ ลูกสาวคนสวยของเขาจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษ ตั้งแต่เห็นอัครวินเดินเข้ามา ก็ยังไม่ยอมหุบยิ้ม ลึกๆแล้ว คนเป็นพ่อเองก็รู้สึกกังวลใจไม่น้อย เขามีลูกสาวเพียงคนเดียว เปรียบเสมือนลมหายใจก็ไม่ปราณ ดิษยามองคนที่นั่งตรงข้าม ที่กำลังฟังผู้ใหญ่ทั้งสองคุยกัน บางครั้งเขาก็ตอบกลับไปบ้าง เมื่อโดนถามคำถามเข้า ไม่ว่าจะอิริยาบถไหน ก็ดูดีในสายตาของเธอเสมอ พี่อัดของเธอนั้นโตเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแกร่ง เขาฉลาดและเก่ง อีกไม่นานก็คงจะขึ้นบริหารแทนบิดาอย่างที่คิด แบบนั้นสิดี แล้วเราว่ายังไงยายหนู คนโดนถามเพิ่งรู้ตัว ใบหน้างามเหวอเล็กน้อย ไม่ทันได้ฟังว่าผู้ใหญ่เขาคุยเรื่องอะไรกัน เพราะมัวแต่จ้องหน้าอัครวิน และตอนนี้เขากำลังทำหน้าไม่พอใจ ผิดอีกแล้วสินะ แต่ยังไงเราก็คนกันเอง อาจอย่าเข้มงวดกับน้องมากเกินไป เหมือนท่านจะช่วยกู้หน้าเธอหลังจากที่ไม่ยอมตั้งใจฟัง จริงๆมันเป็นเรื่องที่เสียมารยาทเที่ยวแต่นั่งเหม่อแบบนี้ ไม่เป็นไรพัด การที่ยายหนูไปฝึกงาน สิทธิ์ต้องเท่าเทียมคนอื่นนะ ลุงแล้วแต่อาจ อันไหนเห็นสมควรก็จัดการได้เลย ยอมปล่อยให้ลูกสาวได้ทำตามอย่างที่หวังเอาไว้ หากผลไม่ออกมาตามที่คิดเอาไว้ เดี๋ยวก็คงจะคิดได้เองแหละ ได้ครับคุณลุง อัครวินตอบสั้นๆ แต่เสียงนุ่มลื่นหูเมื่อพูดกับผู้ใหญ่ เอิงก็ไม่มีปัญหาค่ะ แล้วแต่คุณพ่อกับพี่อาจ เรื่องที่คุยคงไม่พ้นเรื่องฝึกงานของเธอสินะ และรู้ตัวดีว่าชายหนุ่มมีแต่ความไม่พอใจ เมื่อสายตาที่จ้องมองนั้นอัดแน่นไปด้วยการเบื่อหน่ายและปนเกลียดชัง จบไปแล้วนะคะ กับมลทินลวงรักตอนที่1เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน ชอบกันหรือเปล่าคะ ก็ขอฝากเรื่องใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็เราจำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ว่ามันเป็นแนวยังไง แต่ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยจริงๆนะคะ ทุกคนแล้วก็มารุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องนี้ก็ไม่ได้ต่างจากแนวเดิมมากเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ใครที่ชอบ แนวทาสรักมัจจุราชก็น่าจะชอบเรื่องนี้นะคะ พระเอกของเราก็ร้ายไม่เบาเหมือนกันค่ะ ส่วนน้องเอิงของเราจะนิสัยยังไง ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราก็เคยอ่านมานานมากๆแล้วเหมือนกัน ยังไงก็ถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ ไปกดติดตามช่องเราอีกหนึ่งช่อง เผื่อว่าช่องนี้มันเกิดปัญหาค่ะแล้วเราจะไม่มีทางแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ยังไงก็ฝากไปกดติดตามช่องนั้นด้วยนะคะ ทุกคน ส่วนช่องนี้ก็ฝากกดไลค์หรือว่ากดติดตามเหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็เจอกันต่อหน้านะคะ ทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมากๆเลยนะคะ